สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โต้งวันนี้เรามาอยู่กับรถ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ MINI Minor เป็นมินิคลาสสิกอีกคันหนึ่งครับผม
เหมือนมินิที่มิสเตอร์บีนใช้เลยพี่โต้งใน
ใช่ใช่ด้วยความเป็นมินิเนี่ยมันก็จะมีรูปทรงที่คอนเซปต์นี้มาทุกยุคทุกสมัยครับผม
ครับพี่สวยมากคันนี้ด้วยความที่คันนี้ก็เป็นรถที่มีอายุเลยพี่โต้ง
ครับ ใช่ก็เป็นรถสะสมของคุณลูกค้าอีกคันหนึ่งครับผม
เป็นรถสะสมครับแล้วลูกค้าเอามาอัปเกรดอะไรบ้างครับวันนี้
พื้นฐานเลยเนี่ยก็อยากจะให้ดูหนังฟังเพลงได้ครบถ้วนแต่ก็ยังคงความเรียบๆไม่ให้ดูฉูดฉาดขึ้นมา
ครับพี่ คลาสสิกไว้ ครับพี่
ลำโพงติดหลบๆไว้ไม่ให้รู้ว่ามีลำโพง
โอเคครับ
นะครับแล้วก็ตัวความเป็นคลาสสิกเนี่ยก็แอบไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็คือติดจอ Android
ติดจอไปด้วยโอเค
ด้วยใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันครับว่าคันนี้ติดอะไรบ้าง
เชิญครับ อย่างที่เราเกริ่นกันมาในขั้นต้นว่าทำเป็นคลาสสิกลูกค้าไม่ต้องการให้เห็นมีลำโพงอะไรติดตั้ง้ให้แบบโดดเด่นขึ้นมาเราก็จะใช้ติดตั้งไว้ที่แผง
ครับ โอ ครับ ครับ ด้านหลัง
ด้านหลัง นะครับ
เอ๊ะแล้วที่เห็นเงินตรงแผงประตูนี่ไม่ใช่ลำโพงเหรอพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ก็เป็นสไตล์ของรถนะครับ
คืออะไรอ่ะเท่ๆ interior ของรถนั่นเองนะครับผมนึกว่าช่องใส่ลำโพงแต่จริงๆแล้วพี่โต้งเนี่ยจัดสรรให้ติดตั้งไว้ที่ด้านหลังผู้นั่ง
ใช่ ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยตามคอนเซปต์เนี่ยก็อยากจะติดตั้งในตำแหน่งด้านหน้าที่ประตูด้วยแต่ทีนี้ดังตามที่ลูกค้า
ครับ
request เราก็เลยเอาไปหลบตามความต้องการของคุณลูกค้าท่านนี้
ครับพี่ อยากเก็บความคลาสสิกเอาไว้โอเคแล้วลูกค้าใช้เป็นลำโพงอะไรบ้างครับพี่โต้ง
ใช่ครับผม ลำโพงรุ่นนี้เป็นของ Prism รุ่น MS 700K Pro นะครับเป็นลำโพงที่ให้การตอบสนองความถี่ที่
ครับ แล้ว ครับ
ครบถ้วนทุกย่านความถี่เลยครับผม
แล้วเก็บ detail เครื่องดนตรีได้ครบด้วย
ใช่ครับ
ยิ่งลำโพงดีเนี่ยบางทีนะครับเราฟังเพลงเดิมแต่เราอาจจะได้ยิน detail ของเครื่องดนตรีได้มากขึ้นเนาะ
ครบถ้วนขึ้นใช่ครับ
ใช่ครบถ้วนขึ้นแผง sound concept เนี้ยมันมีอยู่แล้ว
เราดีไซน์ขึ้นมาเองด้วยทางร้าน
เราทำขึ้นมา
Rocket Sound เราเองครับผม
เป็นงานไม้
เป็นงานไม้แล้วก็เก็บงานให้กลมกลืนกับภายในห้องโดยสารครับผม
ครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือจากไม้แผ่นใหญ่ๆใช่ไหมพี่โต้ง
ใช่ใช่ครับแล้วก็ทำคอนเซปต์ให้กลมกลืนกับโครงสร้างเดิมของรถ ที่เป็นรถคลาสสิกครับผมก็ใช่
ซึ่งช่างเราต้องตัดแล้วก็วัดงานเนี่ยให้มันเป๊ะที่สุดด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่งั้นมันจะไม่ลงตัวแล้วก็ไม่
และเข้าลูก
fitment มันจะไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
โอเคโอ้งานละเอียดโอเค
ครับผม
แล้วก็หุ้มด้วย
เราหุ้มด้วย PVC นะครับเพื่อให้กลมกลืนกับภายใน
ก็เป็นสีดำกลมกลืน
ห้องโดยสารเดิมๆของรถครับผม
นี่แล้วผมเห็นแล้วนะครับจอเดี๋ยวเราไปเจาะจอกันต่อเลยครับ
ครับผมคือโดยพื้นฐานความเป็นจอ Android เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกแบบมาให้สะดวก
ครับ
รถแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีหน้ากากตรงรุ่นมาสำหรับใส่จอ Android ได้เลยแต่สำหรับมินิคันนี้เป็นรถคลาสสิกกรอบหน้ากากของเครื่องเนี่ยเราก็จะต้อง
ครับ
custom ขึ้นมาเอง
สร้างมาใหม่เพราะว่าซึ่งพอดีเข้ารูปเลย
สร้างใหม่เลย ใช่ครับ
แล้วก็ดูกลมกลืนไปกับความคลาสสิกเดิม
ถูกต้องใช่ครับนี่
ตัว Head Unit นะครับพี่โต้ง
ครับ Head Unit เราก็จะใช้งานไม่ว่าจะดู GPS จะดู YouTube Netflix อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นได้เหมือน
แท็บเล็ต
ระบบแท็บเล็ตเลยใช่ครับปัจจุบันนี้จอ Android เราเนี่ยสามารถใช้งานรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทั้ง2ช่องทางเป็นรับทาง
ครับ
Hotspot Wi-Fi กับทางใส่ซิมอินเทอร์เน็ต ได้เลยนะครับ
จอนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่โต้ง
อันนี้เป็นของ Awave นะครับ
ไซส์เท่าไหร่พี่
อันนี้ขนาด9นิ้ว ครับผม
ครอบคลุมแอปพลิเคชันได้หมดเลย ลูกค้าอยากใช้อะไรก็โหลดได้ FM AM
ใช่ใช่ใช่ครับผม มีครับผมใช้งานได้เหมือนวิทยุรถยนต์แล้วก็ใช้งานสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆได้ครอบคลุมทั้งหมดมี
ครับ
Netflix มี Spotify
จุก
ครับผม
โหก็ถือว่า
ครบถ้วน
นี่จบไปแล้วพี่โต้งคันนี้
ใช่ครับคุณไว้ถ้าคันนี้อีกหนึ่งคันที่เป็นงานทาง Rocket Sound นำเสนอเป็นงาน
ครับพี่
custom ทั้งหมดคือ
เป็นรถคลาสสิกขนาดนี้ก็ทำได้
ทำได้ครับเป็นงาน custom ตั้งแต่การติดตั้งจอออกแบบแผงลำโพงนะครับทาง
ครับ
Rocket Sound เราก็ออกแบบตามโจทย์ของคุณลูกค้าได้หมด
ก็ โอเคเป็นรถคลาสสิกแต่ก็อัปเกรดทุกอย่างเนี่ยให้เทคโนโลยีดีมากขึ้นสนุกมากขึ้นในการใช้รถนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดอยากมาทำแบบนี้บ้างพี่โต้งร้านเราอยู่ที่ไหนพี่
เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 นะครับเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่
ครับผม
9 โมงถึง 1 ทุ่มครับผม
โทรมาหาพี่โต้งได้ที่ไหนบ้างอย่างนี้
เบอร์ติดต่อทางร้าน Rocket Sound 02-792-9999 ครับผม
ครับหรือว่าช่องทางออนไลน์นี่เลย
ตามนี้เลยครับผมครับ
ตามนี้เลยทักมาได้ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่โต้งต้องไปละครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โต้ง
ใช่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ